ป้อมเลนมังกรของ
จ่ายพีกเลยนะเนี่ย ตรงเด่นเลยละ อีสวยครับ ผมบ่มีเลือดเลยอะลิงก็เกิด มาเพียงลิง ตายนะเล่นดอตายนะ กราบสวัสดีครับอยู่ผม อยู่ สี่ เค นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกาลียืนกลางนะครับ รุ่นก็ไม่เทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับ โอ้โหยิงมาแสกกลางเลย ต้องถ่าเป็นรถคู่ดาวนะครับ เอามายิงน้องยุ้ยกับย้อนครับบ่รู้จะได้ยิงบ่นะ ถ้าแบบเจอโลกมันบังก็จบครับ
ความปรารถนาดี
เราต้องแบบอย่าเล่นเกมตามเกินไปครับตัวเนี้ย ปลามันเป็นเอรันดอร์ต้นเกมอีกนะ พยายามเซฟต้นเกมครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้เทนเป็นงานอยู่นะ สกิลและตีธรรมดาในการอยู่ครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เมจตัวนี้บ่เก่งด้านเดินเกมนะครับ เก่งทางขึ้นบ้านนะครับ แล้วก็กันบ้านนะ อืมดันสองเลยนะ
ข้าจะจัดการกับความล้มเหลวของเจ้าเอง
ใจเย็นครับ รอเวลสี่ครับ อัพสองน้ำนะครับ กาลีนะ
ข้าจะจัดการกับความล้ม
เล่นเมจแพทนี่อย่าลืมมาแท็กปลานะครับ
พลังจงมา รู้จักหอคอยแห่ง
บนสามเลยนะ
โหดเกิน
โอเคย้อนตุยครับ
แห่งอบิส
เนี่ยครับอันถ้ามันแท็กปลาเขาจะเวลซีนะ ผมจะเลือกตอดก่อนนะ เพราะว่าอยากได้มังกรนะ ตอดซุมันหน่อยก่อนครับ เพราะว่าอยากได้มังกรนะเด่นเป็นระบบดีครับแบบนี้ เหมือนเพื่อนเขาบ่อยากได้มังกรเลยนะ อยากได้คนซะมากกว่า กักย้อนไว้นะครับ
แจ๋ว ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกัน
สวย
โหดเกิน
ท่อนเกิดแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับต้นเกม
วิญญาณ ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จ่ายพีกเลยนะเนี่ยต้องเล่นเลยละ อีสวยครับ ตึงๆครับเปิดมาหกศูนย์นะครับ
สุดยอด
ค่อนข้างได้ต้นเกมครับข้างเข้า เรียบร้อยนะโหเล่นเยอะไปครับข้าง
ไม้ด้วย
เหมือนมันอยากจะอยากเวทป่านะแต่
ป้อมเลนกลางของเรา
ไม่มีให้เวทนะครับ ผมจะไปดึงแบบแดงออกแหละ
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อีโถมลางเฉย นึกว่าจะจากเวท
ดีมาก
มันหายไปไหนอะ ก็เจอเลยนะ
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวน ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่าเสียต้นเกมครับเฮาเซฟไปให้มันได้ครับ เคลียร์กลางก่อนนะ ก็ต้องรีบเล่นเยอะครับเฮาแบบบ่อยากเล่นต้นเกมอยู่แล้วครับ
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง รวมตัว
ไทยสวยจริง
ไม่อยากจะเชื่อ
ยังอยากเข้ามาอยู่เลย ตัวดาเมจบ่มีแล้วเบิร์นโดนกดครับเรียบร้อยนะเขี่ยวเวียบได้บ่นั่น
ช่วยป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหสองหนึ่งอย่าบอกนะว่าลำได้
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา
เฮ้ยตึงว่ะ
สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้
ตึงตึงตึงเคลียร์กลางไงเดี๋ยวไปซอยละ เฮ้ยสวยจัด
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณ
นางกระเดือดแตกย้อนนะได้ไง
แดนสุขาวดีแห่งอบีส
โอ้ย้อนเกิดเงินเยอะจัดเลยนะ
พลังจงมา ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
ต้องรับบทในฟอร์เรนครับ โอ้ยผมเป็นกิจสี่นะบอลรอดลิงเนี่ย ถ้าผมเป็นกิจสี่นะ รอดยาก
โจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย solo queue ครับ
ไม้ด้วย
กดยับยับ อีรันดอร์อยู่กลางรับบนอีก wave หนึ่งครับ สาม wave เลย
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
เอาป้อมให้ด้วย
An ally has been defeated.
โอ้จิตใจจะล่ำค่าป้อมเลยเด้อ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
หิวคลิปบ่อยแล้วเด้อ
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้
ไล่ยับยับครับลิงเนี่ย
ช่วยดู ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณ
ผมเป็นเมดที่แย่มากไม่ได้ไปช่วยคิริเลย
มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส
เดี๋ยวผมต้องทำบักย้อนในสักหน่อยละเพื่อนจะได้เล่นง่ายครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมด จงเศร้าหมอง ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม
อู้ไม่รอดนะเนี่ยผิวได้ไง
บ่อวิญญาณ
เฮ้ย
สุดยอด
โอ้มันแคนเซิลบ่ได้อีกตึงครับตึงตึงครับไฟเนี่ยตึงแหละสวยตอดย้อนไปให้นะแบบก็เล่นง่ายเลยพอผมมาไฟเนี่ยต้องเจอผมโซโล่สักเทือครับยุ่ยเนี่ยไอ้นั่นดอไปล่างยานเดี๋ยวสิบสามแล้วโอเคครับดึงเลทไปแล้วนะบักย้อนเดี๋ยวผมต่อให้เพื่อนเล่นเอา บังดีจังเลยบังทุกเม็ด เดี๋ยวกูด่าสักสี่สิบก่อน เจ็บเบิดนั่นนั่น ตายสักเถอะเถอะโอ้มาตายสักโต ไงไง ตึงครับ โอ้บอกย้อนเดี๋ยวเถอะ ไม่ได้รี่อีกผมนะผมจะต่อตรงหลังเอา ที่มีออกกันเวทแล้วว่าว่าแหละ ตีบ่ค่อยเขาเลย ตายเหอะสวย ร้อนลิงครับว่าแหละ มันแขนผมมาว้าพิกเกอร์โยก อ่าเรียบร้อย มันแขนผมช็อตอยู่บนไง ตายเถียบย้อน เรียบร้อย ล่ำไหวบ่เนี่ยอีน่าจะไหววะ เบาดีกว่าครับให้ปลาไปดีกว่า ผมขอเวลสิบสี่ก็พอใจละ
เกมตึง ลงยันไม่ตาย
คลิปเขาแล้ว สองทางด้วย ผมบ่มีเลือดเลยอะลิงก็เกิด มาเพียงลิง ตายในเล่นดอตายนะ โย ช็อตเซียนมาเนี่ย <laughs> เจ็บเบิด เอื้อ โดนจูก แม่งเอ้ยเดินบ่ออกเลยนั่นดอเฮ็ดเส้นนะ สวย มานี่ดิเมียดมันเนี่ยเป็นแนวใด เฮ้ยป้อมเขานะเฮ้ย จีจีครับ โคตรเถื่อนเลย อืมดาวนี่โคตรตึงอะ ไล่แบบไม่ได้เล่นเลยครับเจอกาลี่ผมก็ไปตัวหลังเป็นยังไงล่ะ มากันนี้หัวสุกหัวส้นเลย ดาวที่หกครับผม อันดับสองอีกแล้ว โอ้ย เทศนี่เป็นร่มระดับท็อป เอส เอส เลยครับ โคตรโหด
กี่คนนะพี่เตย
ออกของกับประมาณนี้นะครับ อยากให้เล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดตะลิงกดแชร์ด้วยนะครับ
อีกคน คนเล่นอะไรวะ
ไปเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวลงแรงตัวอื่นให้ดูนะครับเจอกันครับเจอกัน
คนเล่นแครี่มั้ย ตีใหญ่เพื่อนรักอะ